วันนี้พี่ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนเช่นเดิมนะครับวันนี้เราก็จะมาติวข้อสอบความรู้ความสามารถทั่วไปของนายสิบตำรวจนะครับ ข้อที่101ถึง105นะครับ วันนี้ถามว่ายากไหมนะครับข้อสอบมีจำนวน5ข้อเหมือนเดิมนะครับเกณฑ์ผ่านก็คือ4ข้อขึ้นไปนะครับก็ ไม่ยากนะครับไม่ยากนะ อยู่ในระดับปานกลางลงมาหาง่ายนะครับไม่ยากเลยนะครับจำนวน5ข้อเพราะฉะนั้นพวกเราพยายามทำให้ได้เต็มนะครับ พี่ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะแล้วก็ใครที่มาดูคลิปติวนี้เป็นคลิปแรกนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับเพื่ออะไร เพื่อที่มันจะได้แจ้งเตือนเราทุกครั้งที่พี่เอาคลิปลงนะครับเราก็จะได้ไม่พลาดคลิปติวใหม่ๆกันด้วยนะครับมันเป็นผลประโยชน์ของพวกเรานะ ก็ ทุกข้อพี่จะให้เวลาพวกเราทำ10 วินาทีนะครับ บางข้อก็30 วินะครับแต่พยายาม ทำ ห้ามเกิน30 วินะพยายามทำให้เร็วที่สุดแต่ห้ามเกิน30 วินะครับ นะ ก็พยายามฝึกตัวเองนะครับจะได้ทำข้อสอบเร็วๆนะครับ ไปดูกันเลยนะครับข้อที่101นะครับเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าถ้า 3D เป็นเลขคู่ใช่ไหมครับแล้วข้อใดเป็นเลขคี่นะครับ 3D อ่ะ d ในที่นี้ก็คืออะไรครับมันเป็นตัวแปรใช่ไหมซึ่ง3มาคูณกับ d อ่ะต้องได้เป็นเลขคู่นะครับอย่างที่โจทย์เขากำหนดให้เลยนะครับถ้ามาคูณแล้วไม่เป็นเลขคู่เพราะฉะนั้น ถ้าคูณแล้วไม่เป็นเลขคู่แสดงว่ามันไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น d ต้องเป็นอะไรครับ d ต้องคูณกับ3แล้วได้เป็นเลขคู่นะครับถึงจะถูกต้องนะ แต่เขาไม่ได้ถามแค่นี้เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าแล้วข้อใดเป็นเลขคี่นะครับถ้าเราได้ d แล้วเราก็มาแทน d ใน choice แต่ละ choice นะครับว่า choice ข้อไหนเป็นเลขคี่เราก็จะได้คำตอบนะครับ ข้อนี้ให้เวลาพวกเราทำ10 วิให้พวกเราหยุดคลิปแล้วก็ทำนะครับแต่พี่จะขออนุญาตพวกเราเฉลยไปเลยนะครับ พี่จะไม่รอนะ แต่พวกเราหยุดคลิปแล้วก็ฝึกทำนะข้อนี้พี่จะเฉลยไปเลยนะครับ ข้อนี้ถ้า 3D เป็นเลขคู่ใช่ไหมอย่างที่พี่บอกนะ d มันเป็นตัวแปร ซึ่งเราจะแทนค่า d เป็นเลขไหนก็ได้ แต่ต้องให้มันเป็นเลขคู่นะครับ นะ เพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับโจทย์นะครับมาดูกันเลย 3d ใช่ไหม d เป็นตัวแปร พี่จะลองแทน d เป็นเลข1ดูนะครับ3คูณ1มีค่าเท่ากับ3ใช่ไหม ซึ่งพี่ถามหน่อยว่า3น่ะคำตอบมันก็คือ3ใช่ไหมครับ คำตอบที่ได้3เนี่ยมันเป็นเลขคู่หรือคี่ครับเป็นเลขคี่นะครับเพราะฉะนั้น จะแทน d เป็นเลข1ไม่ได้เพราะว่าโจทย์เขากำหนดให้ต้องเป็นเลขคู่เท่านั้นนะครับ โจทย์เขากำหนดให้ต้องเป็นเลขคู่เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นจะเป็นเลขคี่ไม่ได้นะจึงผิดนะครับ ลองแทนค่า d เป็นเลข2ดูนะครับ3คูณ2เป็น6พี่ถามหน่อยว่า6เนี่ยมันเป็นเลขคู่หรือคี่ครับ6เป็นเลขคู่ใช่ไหมซึ่ง มันสอดคล้องกับโจทย์แสดงว่าแทนเป็นเลข2ได้นะครับถูกต้องนะ ลองแทนค่า d เป็นเลข3ดูนะ3 3เป็น9พี่ถามหน่อยว่า9เนี่ยเป็นเลขคู่หรือคี่ครับ9เป็นเลขคี่ใช่ไหมซึ่งคี่มันไม่สอดคล้องกับโจทย์แสดงว่าแทนค่า d เป็นเลข3ไม่ได้นะครับจึงผิดนะ ลองแทนอีก1ตัวก็คือเลข4ก็คือตัวสุดท้ายนะครับ3คูณ4นะ3 4มีค่าเท่ากับ12พี่ถามหน่อยว่า12เนี่ยมันเป็นเลขคู่หรือคี่ครับ12เป็นเลขคู่ใช่ไหม ซึ่งมันถูกต้องไหมครับตามที่โจทย์เขากำหนดเลยใช่ไหมครับถูกต้องนะเป็นเลขคู่ แล้วเราก็จะสังเกตเห็นแล้วครับถ้าเราแทน d เนี่ยเป็นเลขคี่มันจะได้คำตอบเป็นคี่เห็นไหม แทน d เป็นเลขคี่มันจะได้คำตอบเป็นเลขคี่แต่ถ้าเราแทน d เป็นเลขคู่นะครับ ถ้าเราแทน d เป็นเลขคู่เนี่ยมันจะได้คำตอบเป็นเลขคู่นะ ดังนั้นพี่จะสรุปให้เราเลยนะครับ เราจะแทนค่า d เป็นเลขไหนก็ตาม แต่ต้องเป็นเลขคู่เท่านั้นเป็นคี่ไม่ได้ นะแทนค่า d เป็นค่าไหนก็ตามแต่ d ต้องเป็นเลขคู่เท่านั้นเป็น เลขคี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับโจทย์ที่เขากำหนดให้นะครับ เราจะไปหากันเลยนะครับช้อยข้อกอนะ ช้อยกอเขาบอกว่าอะไรนะครับช้อยกอไก่นะ2คูณกับ d นะครับ ถ้าเราได้คำตอบเป็นคี่แสดงว่าช้อยกอถูกแต่ถ้าเราได้คำตอบเป็นคู่แสดงว่าช้อยกอผิดนะครับ ลองเอา2ไปคูณกับ2ดูนะครับทำไมพี่ ถึงเอาไปคูณกับ2ก็อย่างที่พี่บอกเราจะแทนค่า d เป็นเลขไหนก็ได้แต่ต้องเป็นอะไรครับเป็นเลขคู่ได้เท่านั้นเป็นเลขคี่ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นพี่จะแทนเป็น2ซึ่ง2เป็นเลขคู่ใช่ไหมครับ2คูณ2เป็น4พี่ถามหน่อยว่า4เป็นเลขคู่หรือไม่เป็นเลขคู่นะครับ4เป็นคู่นะครับ4เป็นเลขคู่นะ พี่จะแทนอีก1ตัวเป็นเลข4นะครับแทนค่า d เป็นเลข4นะ2คูณ4เป็น8พี่ถามหน่อยว่า8เป็นเลขคู่หรือคี่ครับ8เป็นคู่นะครับ เพราะฉะนั้นช้อยกอจึงนะครับจึงผิดนะ เขาถามหาว่าอะไรครับข้อใดเป็นเลขคี่นะครับข้อใดเป็นเลขคี่นะเพราะฉะนั้นเราต้องหา ให้ได้ ในช้อยที่เป็นเลขคี่นะครับ ต่อไปนะครับ ช้อยขอไข่นะ ช้อยขอไข่ d บวก1ใช่ไหมครับd บวก1นะครับพี่จะแทน d เป็นเลข2และก็เลข4 2ตัวเท่านั้นนะครับ เพื่อจะตรวจสอบคำตอบของเรานะครับd เป็น2 2บวก1เป็น3นะครับ d เป็น4 4บวก1เป็นอะไรเอ่ยเป็น5นะครับ พี่ถามหน่อยว่า3กับ5เนี่ย3กับ5เนี่ยเป็นคู่หรือคี่ครับ มันเป็นคี่ใช่ไหมเป็นคี่นะครับ ซึ่งคี่ มันตรงกับที่โจทย์เขาต้องการนะครับเป็นมันตรงกับโจทย์ที่โจทย์เขาต้องการนะครับ เพราะฉะนั้น ช้อยขอไข่ก็คือช้อยที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าข้อใดเป็นเลขคี่ก็คือช้อยขอไข่เป็นเลขคี่นะครับ นะ ลองตรวจสอบอีกนะครับลองตรวจสอบช้อยคอดูนะครับ คอนะ d คูณ d นะครับพี่จะแทนค่า d เป็นเลข2แล้วก็เลข4นะครับ2ตัวแค่นั้นพอนะครับ2คูณกับ2ใช่ไหมครับ2คูณ2เป็น4แล้วก็4คูณกับ4 4 4 16ใช่ไหมครับ พี่ถามหน่อยว่า4กับ16เนี่ยเป็นคู่หรือคี่ครับเป็นคู่นะครับเป็นคู่ทั้ง2ตัวเลยนะจึงผิดนะครับจึงผิดนะ ต่อไปนะครับต่อไป ช้อยงอ นะครับช้อยงอ งอก็คือ d บวก2ใช่ไหมครับ พี่จะแทนค่า d เป็นเลข2แล้วก็เลข4นะครับ2 2เป็น2บวก2เป็น4ใช่ไหมครับ แล้วก็4บวกอะไรครับ4บวก2เป็น6ใช่ไหม เป็น6พี่ถามเลยว่า4แล้วก็6เนี่ยเป็นเลขคู่หรือคี่ครับเป็นเลขคู่นะ เพราะว่าอะไร มัน อะไรครับมันบวกกันนะครับมันบวกกันมันจึงได้เป็นเลขคู่นะครับเงื่อนไขเขาบอกว่าอะไร d บวก2ซึ่ง d พี่กำหนดให้เป็นเลข2แล้วก็เลข4นะครับ2ตัวเพียงพอแล้วนะครับในการหาคำตอบของเรานะครับ ซึ่งมันก็ผิดนะครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือช้อยคอไข่นะครับ ต่อไปนะครับข้อที่102นะ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับข้อนี้พวกเราน่าจะทำกันได้ทุกคนนะครับพี่อธิบายละเอียดเพราะว่าอะไร เพราะว่าบางคนก็ไม่เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็ ถึงจะง่ายนะครับพวกเราก็ ฝืนฟังพี่ก่อนนะครับ ที่พี่อธิบายยาวๆพี่อธิบายละเอียดเนี่ยก็เพื่อบางคนนะครับเพื่อนๆของเราบางคน บางท่านก็ยังไม่เข้าใจนะครับ พี่ก็พยายามอธิบายนะครับให้เพื่อนที่พวกเราที่ยังไม่เข้าใจ ให้เข้าใจนะครับคนที่เข้าใจแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ อดใจรอเพื่อนนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่102นะครับ อย่างที่พี่บอกนะครับอย่าลืมนะครับ ตรวจสอบเงื่อนไขก่อนนะครับ ให้สอดคล้องกับโจทย์แล้วเราก็ไปหาคำตอบในช้อยนะครับว่าช้อยข้อไหนเป็นเลขคี่นะซึ่งมันตรงกับช้อยขอไข่เป็นเลขคี่นะครับซึ่งช้อยกอคองอเนี่ยเป็นเลขคู่หมดเลยนะครับ คู่ตัวนี้ก็คู่นะครับตัวนี้คี่นะ ตัวนี้คู่นะครับตัวนี้คู่ส่วนมีคี่เฉพาะช้อยขอไข่นะครับ ต่อไปนะครับ102นะครับ102แก้วชัยนะครับขายนกและไก่รวม30ตัวใช่ไหมครับ โดยขายนกตัวละ30บาทนะครับขายไก่ตัวละ40บาทขายแล้วได้เงิน 1,100 บาทนะครับแสดงว่าขายนกไปกี่ตัวนะครับ ในข้อนี้นะครับให้พวกเราหยุดคลิปทำนะครับพี่ให้เวลาพวกเราทำ30วินะข้อนี้30วินะครับข้อนี้นะ พี่จะแทนให้จำนวนตัวของนกเนี่ย เป็นตัวแปร x นะ แล้วก็จำนวนตัวของไก่เป็นตัวแปร y นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าขายนกและไก่รวมกันเนี่ยได้30ตัวเพราะฉะนั้นพี่จะเอา x มาบวกกับ y นะครับมีค่าเท่ากับ30ใช่ไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่า รวม เขาบอกว่ารวมเห็นไหมคำว่ารวมก็คือเอามาบวกกันนะครับเพราะฉะนั้น x บวก y มีค่าเท่ากับ30นะครับ เป็นสมการที่1นะครับข้อนี้ สมการนี้เป็นสมการที่1นะต่อไปนะครับ โดยขายนกตัวละ30บาทใช่ไหม ไก่ตัวละ40บาทนะครับ ถ้าเราอยากทราบราคาไก่ที่ขาย ว่าได้กี่บาทใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากทราบว่าราคาไก่และก็นกที่ขาย มันกี่บาท เราก็อะไรครับ เอานกก่อนนะครับ เราก็เอา30น่ะ30ก็คือนกใช่ไหม นกขายตัวละ30บาทเราก็เอา30เนี่ยมาคูณกับ x เราก็จะได้ราคาของนกนะครับ ว่าขายได้กี่บาทใน 1,100 บาทเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจะได้30คูณ x นะครับ แล้วก็อะไรครับ บวกทำไมถึงบวกเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าขายทั้ง2ชนิดแล้วได้เงิน 1,100 บาทเพราะฉะนั้น2ชนิดรวมกัน นะครับต้องเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็40คูณ y นะครับ40มาจากไหนก็ไก่ตัวละ40บาทใช่ไหมถ้าเราอยากทราบอะไรครับ ถ้าเราอยากทราบว่า ราคาไก่ทั้งหมดเนี่ยที่เราขายได้ใน 1,100 บาทเนี่ย ขายได้กี่บาทเราก็เอา40มาคูณกับ y นะครับ เราก็จะได้อะไรครับ 1,100 บาทนะครับซึ่ง2ชนิดรวมกันจะต้องได้เงิน 1,100 บาทนะครับ แต่เราไม่ทราบว่าจำนวนนกและไก่มันจำนวนกี่ตัวเราก็ติดเป็นตัวแปร x และ y ใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นสมการที่2นะ ทีนี้เขาบอกว่าอะไรแสดงว่าขายนกไปกี่ตัวใช่ไหมครับขายนกพี่ให้เป็นตัวแปร x เพราะฉะนั้น เราต้องหาว่าค่า x เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็จะได้คำตอบแล้วนะครับ ค่า x มีค่าเท่าไหร่เราก็จะได้คำตอบแล้วนะครับ พี่จะพาพวกเราแทนค่า y ในสมการที่2ทำไมถึงแทนค่า y ลงในสมการที่2เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะได้หาค่า x นะครับเราจึงแทนค่า y นะครับเพราะว่าเราจะได้หาค่า x เราจึงแทนค่า y นะ โดยอะไรครับ โดยการแปลงสมการที่1นะครับ จากอะไรครับ เห็นไหมครับสมการที่1จาก จากอะไรครับจาก x บวก y เท่ากับ30เราจะแปลงเป็น y เท่ากับ30ลบ x นะครับ จะได้30ลบ x นะค่า y จาก x นะครับจาก x ตัวนี้ มันอะไรครับ มันเป็นบวกอยู่เราย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับมามันก็จะกลายเป็นลบแค่นี้เองนะครับตัวนี้พี่ให้เป็นสมการที่3นะ แล้วทีนี้เราก็จะแทนสมการที่3ลงในสมการที่2นะครับแทนค่า y นะครับ แทนค่า y ในสมการที่3แทนค่า y ในสมการที่3ลงในสมการที่2นะครับก็คือ ลงในตัวนี้นะครับ จะได้แล้วครับจะได้ 30 x บวก 40 y y ในที่นี้ก็คือ y ในสมการที่3นั่นเองก็คืออะไรครับ30ลบ x เห็นไหม30ลบ x นะครับ พี่จะพยายามอธิบายช้าๆนะ มีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย 1,100 ใช่ไหมครับ1,100 บาทนะ ก็คูณปกติครับ 30x บวกอะไรครับ40คูณ30เป็น 1,200 นะ40คูณลบ x เป็นลบ 40x นะครับ เท่ากับ 1,100 นะครับ เข้าใจไหมครับ ก็คือคูณเข้าไปในวงเล็บปกติเลยนะครับคูณเข้าไปนะครับคูณเข้าไปในวงเล็บปกติเลยนะครับ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยทีนี้ พี่จะย้ายอะไรครับพี่จะย้าย 1,100 มาหา 1,200 เพื่อที่จะให้มันไม่ติดลบนะครับจะได้เท่ากับ 1,200 ลบกับ 1,100 นะครับ จาก 1,100 ย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับมาก็จะกลายเป็นลบนะครับ เท่ากับ ทีนี้พี่ก็จะย้ายตัวแปรมาด้านนี้นะครับจะได้ 40x นะครับจากลบ 40x ย้ายมาก็จะเป็น 40x นะครับไม่ติดลบนะย้ายข้ามเครื่องหมายมาไม่ติดลบนะครับ จากลบย้ายมาเป็นบวกจากบวกย้ายมาเป็นลบนะครับจำ แล้วก็จะได้ลบ 30x นะครับก็ปกติลบเลขปกติเลยนะครับ 1,200 ลบ 1,100 เหลือ 100 บาทนะครับเท่ากับ 40x ลบ 30x ก็คือตัวแปรเหมือนกันเราสามารถลบกันได้นะครับบวกลบกันได้เลยนะครับถ้าตัวแปรเหมือนกันสามารถบวกลบกันได้เลยนะครับ 40x ลบ 30x เหลือ 10x นะครับ เหลือ 10x นะ ทีนี้ยังไงต่อทีนี้ ก็ ย้ายข้างไปหารเลยนะครับเราต้องการแค่ x ค่าเดียวใช่ไหมครับเนี่ยเราต้องการแค่ x ค่าเดียวเพราะฉะนั้นเราจะได้100นะครับ หารกับ10นะครับเท่ากับ x ดังนั้นเราก็จะได้รับ0ตัด0 x เรามีค่าเท่ากับอะไรเอ่ยมีค่าเท่ากับ10นะครับ10อะไร10ตัว ซึ่งค่า x ก็คืออะไรครับ จำนวนของนกที่ขายไปใช่ไหมครับ จำนวนของนกที่ขายไปเพราะฉะนั้นตอบช้อยอะไรครับขอไข่นะครับก็คือ10ตัวนั่นเองนะครับ นะ ก็ไม่ยากนะครับข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับ ต่อไป103นะครับ ข้อที่103ไปดูกันเลยนะครับข้อนี้ตอบช้อยขอไข่นะครับก็ย้ายข้างปกติบวกลบปกตินะครับหารเลขปกติคูณเลขปกตินะครับ ต่อไป103นะ103เขาบอกว่า นักเรียน12คนใส่แว่นตา8คนใช่ไหมครับใส่นาฬิกา6คน จงหาว่า มีนักเรียนกี่คนที่ใส่ทั้งแว่นตาและนาฬิกาใช่ไหมครับ ให้เวลาพวกเราทำ10วิข้อนี้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ พี่จะขออนุญาตพวกเราเฉลยนะครับ เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่านักเรียน12คนใช่ไหม เราจะสังเกตเห็นอะไรครับ ใส่แว่นตา8คน ใส่นาฬิกา6คน พี่ถามหน่อยถ้าใส่แว่นตา8คนใส่นาฬิกาอีก6คนมันเป็นกี่คนครับ8บวก6เป็นเท่าไหร่14ใช่ไหม มันได้14คน แต่โจทย์เขาบอกว่านักเรียนมีแค่12คนเท่านั้นมันจะได้14คนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีกี่คนที่ใส่ทั้ง2ชนิดครับตอบง่ายๆเลยนะครับ มันต้องมีกี่คนเอ่ย10มันต้องมีกี่คนที่ใส่ทั้ง2ชนิดครับก็คืออะไรครับ14ลบ12ก็คือเท่ากับ2คนนั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่านักเรียนเขากำหนดให้มีแค่12คนเท่านั้นมันจะได้14คนเป็นไปไม่ได้นะครับ นักเรียนมันมีแค่12คนนะครับหลักการง่ายๆเลยเราทำความเข้าใจเอาง่ายๆเลยนะครับไม่มี อะไรยากเลยนะครับข้อนี้ นะ เขาบอกว่านักเรียน12คนซึ่งเขาบอกว่าใส่แว่นตา8คนใส่นาฬิกา6คนนะครับ จงหาว่ามีนักเรียนกี่คนทั้งใส่ทั้ง2ชนิดใช่ไหมใส่ทั้งแว่นตาแล้วก็นาฬิกาใช่ไหมครับ แล้วพี่ก็พาพวกเราทำความเข้าใจก็คือถ้า นักเรียนใส่แว่นตา8คนแล้ว ใส่นาฬิกาอีก6คน ซึ่ง8คนกับ6คนรวมกันมันจะได้เท่ากับ10อะไรครับมันจะได้14คน แต่บังเอิญว่านักเรียนมีแค่12คนมันต้องมีกี่คนที่ใส่ทั้ง2ชนิดก็คือมี2คนที่ใส่ทั้ง2ชนิดใช่ไหมครับก็เอา14ลบ12นะครับก็ง่ายๆนะครับตอบช้อยขอไข่นะง่ายๆเลยนะครับข้อนี้ นะครับ มันจะเป็น14คนไปไม่ได้นะครับมันจะเป็น14คนเป็นไปไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขากำหนดให้นักเรียนแค่12คนนะครับ นะ เพราะฉะนั้นมันต้องมี2คนที่ใส่ ทั้ง2ชนิดนะครับก็คือใส่ทั้งแว่นตาแล้วก็นาฬิกานะครับข้อนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับบวกเลขปกติลบเลขปกตินะครับ8บวก6ก็ได้14ใช่ไหม ทีนี้ก็14มาลบกับ12ก็จะได้จำนวนคนที่ใส่ทั้ง2ชนิดนะครับต่อไปข้อที่104นะครับ 104เขาบอกว่าอะไรนะ ถ้า4นะครับเขาบอกว่าถ้า4ไม่รู้มันทำอะไรกับ2แล้วมันได้คำตอบก็คือ3ใช่ไหม และ5ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรกับ1แล้วมันได้คำตอบ3แล้วเขาบอกว่าแล้ว2เนี่ย มันต้องอะไรครับ มันต้องทำอะไรกับ6แล้วได้คำตอบอะไรใช่ไหม เราก็อะไรครับดูความสัมพันธ์มันนะครับข้อนี้ไม่ยากนะ ให้เวลาพวกเราทำ10 วินะครับ ถ้าเป็นข้อสอบลักษณะนี้เราก็ต้องดูแค่ความสัมพันธ์มันนะครับไม่ได้ยากเลยนะ จับความสัมพันธ์มันให้ได้นะครับ4มันจะต้องอะไรครับมันจะต้องมาบวกกับ2ใช่ไหม4บวก2เป็นเท่าไหร่6 6หาร2เหลือเท่าไหร่6หาร2เหลือ3นะครับได้คำตอบก็คือ3ใช่ไหม5 5บวก1เป็น6ใช่ไหมครับ6หาร2ได้เท่ากับ3นะ6หาร2ได้เท่ากับ3นะครับ แล้วตัวสุดท้าย ก็เหมือนกันนะครับต้องเป็นเหมือนกันเพราะว่าอะไรมันจะได้สัมพันธ์กันนะครับ มันจะได้มีความสัมพันธ์กันนะ2ก็ต้องบวกกับ6ใช่ไหม2บวก6มีค่าเท่ากับเท่าไหร่8พี่ถามหน่อยว่า8ก็ต้องอะไรครับ8ก็ต้องมาหาร2เพราะว่าอะไรเพราะว่า4บวก2ก็หาร2 5บวก1ก็หาร2เพราะฉะนั้น8 2บวก6ได้8 8ก็ต้องหาร2เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจะได้มีค่าเท่ากับ4นะฮะคำตอบก็คือ4นั่นเองนะครับตอบช้อยกอนะ104ง่ายๆนะครับช้อยกอนะ ดูความสัมพันธ์มันนะครับ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับข้อสอบนะ4บวก2หาร2 5บวก1หาร2 2บวก6หาร2 4บวก2ก็ได้6ใช่ไหม6หาร2ก็ได้3 5บวก1ได้6 6หาร2ก็ได้3ใช่ไหมครับ ตัวนี้จะได้6หาร จะได้6หาร2นะ จะได้6หาร2 2 3 6อันนี้ได้3นะครับอันนี้ก็6หาร2นะ2 3 6นะครับส่วนตัวสุดท้ายได้8 8หาร2ก็ได้4นะครับเพราะฉะนั้นมันจะได้สัมพันธ์กันนะครับตอบช้อยกอไก่นะ ต่อไปนะครับต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะ105นะครับ ข้อที่105นะ เขาถามว่าอะไรนะครับเขาบอกว่าสุเทพขับรถด้วยความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเขาเดินทางระยะทางเนี่ย100 กิโลเมตรนะครับ เขาใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ ให้เวลาพวกเราทำ30 วินะข้อนี้ ไม่ยากนะครับ จากสูตรนะครับ จากสูตร v นะครับเท่ากับ s ส่วน t นะ v ในที่นี้ก็คืออะไรความเร็วหรือว่าอัตราเร็วนะครับก็คืออะไรครับในโจทย์เขากำหนดให้80ใช่ไหม ส่วนอะไรครับ ส่วน s ในที่นี้ก็คืออะไร ครับระยะทางหรือว่าการกระจัดนั่นเองนะครับระยะทางเขากำหนดให้100 กิโลเมตรนะครับ ส่วนเขาให้เราหาอะไรครับ ใช้เวลานะครับหาเวลานะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็คือตัว t นั่นเองนะครับเราต้องหา t ว่า มันใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะให้เวลาพวกเราทำ30 วิหยุดคลิปแล้วก็ทำนะครับ เราต้องการหา t เพราะฉะนั้นเราจะ อะไรครับ เราจะแปลงสูตรนี้นะครับ จะได้เท่ากับเท่าไหร่ จะได้ t เท่ากับ s ส่วน v นะครับ บางคนถามว่าย้ายยังไงนะครับทำไม t จากอยู่ข้างล่างทำไมย้ายขึ้นมาข้างบนนะครับก็ปกตินะ ตอนแรก t อะไรครับ t มันหารอยู่ใช่ไหม พี่ก็ย้ายขึ้นไป เป็นคูณกับ v นะครับ ทีนี้ พี่ต้องการแค่ t ตัวเดียวพี่ก็ย้าย v ลงมานะครับก็จะได้ t เท่ากับ s ส่วน t t เท่ากับ s ส่วน v นะครับ v อย่างที่พี่บอกก็คืออะไรความเร็วนะความเร็วนะครับ หรือว่าอัตราเร็วนั่นเองนะ ส่วน s ก็คือระยะทางหรือว่าการกระจัดนะครับระยะทางนะ ส่วน t ก็คือเวลา time เวลานะครับ นะ t ก็คือเวลานะครับ เดี๋ยวพี่เขียนให้นะครับเวลานะ ก็แทนค่าปกติเลยเราต้องการหา t ใช่ไหม ระยะทางเราก็คือ100กิโลเมตรใช่ไหมครับก็แทนค่าปกติ100 v เราก็คือ80นะครับก็จะได้100หาร80 0ตัด0นะ0ตัด0ก็จะได้อะไรครับ เอาอะไรตัดเอ่ย เอา2ตัดก็ได้นะครับ2 4เป็น8ใช่ไหม2 5เป็น10ก็จะได้อะไรครับ5หาร4นะครับ5หาร4มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็จะได้ t มีค่าเท่ากับ 1.2 อะไรครับ25นะ5หาร4มีค่าเท่ากับ 1.25 นะครับ แต่อย่าลืมมันเป็นอะไรครับเป็นชั่วโมงนะครับเป็นชั่วโมงนะ มันเป็นชั่วโมง ในช้อยมันเป็นชั่วโมงแล้วก็นาทีดังนั้นเราจะแปลงชั่วโมง ให้เป็นนาที นะครับเราจะแปลงชั่วโมงให้เป็นนาที เราจะได้ทราบว่าอะไรครับมันกี่ชั่วโมงแล้วก็กี่นาทีตามที่ช้อยเขา กำหนดให้เลยนะครับ บางคน ได้คำตอบ 1.25 ไปตอบช้อยกอพี่บอกเลยผิดนะครับ นะ บางคนเห็นเลข1ก็บอกว่า1ชั่วโมงแล้วก็เห็นเลขจุด25ข้างหลังก็บอกว่า25นาทีมันผิดนะครับมันไม่ใช่นะ ซึ่งเรายังไม่ได้แปลงให้เป็นนาทีมันเป็นหน่วยของชั่วโมงอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เราจะแปลงชั่วโมงให้เป็นนาทีโดยการเอาอะไรครับเอามาคูณกับ60เพราะว่าอะไร1ชั่วโมงมี60นาทีใช่ไหมครับเราก็จะเอา 1.25 เนี่ยคูณกับ60นาที นะครับคูณกับ60 60มาได้ยังไงก็1ชั่วโมงมี60นาทีเราก็เอามาคูณกับ60แปลงชั่วโมงให้เป็นนาทีเราเอามาคูณกับ60แต่ถ้าแปลงนาทีให้เป็นชั่วโมง เราเอามาหาร60โอเคไหม นะครับมันจะสลับกันนะครับเพราะฉะนั้นจะได้คำตอบก็คืออะไรครับ 1.25 คูณ 60 มีค่าเท่ากับ 75 นาทีใช่ไหม พี่ถามหน่อยว่า1ชั่วโมงมีกี่นาที1ชั่วโมงมี60นาทีใช่ไหม1ชั่วโมงมี60ก็เอา75ลบ60เหลือเท่ากับ15ใช่ไหมครับ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยก็จะได้ อันนี้เป็นนาทีนะ ก็จะได้1ชั่วโมง15นาทีนะครับตอบช้อยขอไข่นั่นเองนะครับข้อนี้ไม่ได้ยากเลยนะ บางคนไปตอบช้อยกอไก่แล้วนะครับผิดนะครับมันไม่ใช่นะเราต้องแปลงชั่วโมงให้เป็นนาทีก่อนนะครับ ซึ่งเราแปลงออกมาแล้วมันได้75นาทีซึ่ง1ชั่วโมงมันมีแค่60นาทีเราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่จะได้1ชั่วโมงแล้วก็อีก15นาทีนะครับเพราะว่า1ชั่วโมงมี60นาทีใช่ไหม เราก็จะได้1ชั่วโมงกับ15นาทีนะครับ60บวก15มีค่าเท่ากับ75นาทีนะ ข้อนี้ก็ชัดเจนนะครับละเอียดนะตอบช้อยขอไข่นะครับ สำหรับคลิปติววันนี้พี่ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจในการติวนะครับพี่ก็ขอให้พวกเราเข้ามาติวแบบนี้ทุกวันนะครับเพิ่มความรู้ไปทุกวันนะครับ พี่ก็ขอบคุณครับ